ครับนี่ก็คือที่พักนะครับ อินปาย รีสอร์ทนะครับ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ดูแล้วนี่เป็นบ้านที่พักนะครับบ้านเป็นหลังๆ นะครับนี่ก็ บริเวณที่พักอีกอีกที่หนึ่ง นี่ด้านบน ขึ้นไปดูเลย นี่บ้านเป็นหลังๆเลยครับ อืมเป็นชั้นในชั้นบนนะครับ นี่เป็นไงครับวิว สวยงามนะครับ ที่มาปายก็ลองมา แวะพักดูนะครับ
ขึ้นเวทีหน่อยนึง
ครับต้นไม้ยังไม่โตใช่ไหมฝั่งนู้น
ใช่มองไปอย่างเงี้ยก็คือจะเห็น เห็นหมดเลย แถบหมดเลยคือขึ้นขึ้นจะเห็นหมดเลยห้องที่อยู่นี่จะทีเนี้ย
ครับ
ต้นไม้ก็โต วิวก็เลยเริ่มน้อยลงเราก็เลยอะหาดอกไม้ที่จะสร้างสีสันที่นี่
ครับ โมโม่ <laughs> พี่นะครับเจ้าของรีสอร์ทเนาะนะครับนี่ ใครยังไม่มาก็มานะครับที่อินปายเนาะ นี่พักพวกเพื่อนฝูง เดี๋ยวไปดู กำลังหนาวเนาะ
หนาว
อากาศกำลังดีปลายฝนต้นหนาวนะครับ
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืน ยี่สิบสอง องศานะคะ
ครับ
แต่ถึงหกโมงเช้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเออ
แต่กลางวันก็จะร้อนนิดนึง สามสิบ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณพี่
ไปไหนต่อเชียง